ตา ความน่าเชื่อถืออยู่ที่น้ำตานะ อีหลี ความน่าเชื่อถือเขาอยู่ที่น้ำตา น้ำตาจระเข้ ที่นี่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คันเจ้าของไห้แล้วจะแม่นดีคัก คันเจ้าของไห้แล้วมันดีเบิดดีเบิดบัดนี้ อีแม่นอกไส้ร้องไห้ก็จะแม่นมันดีคักเลิศค่ะเลิศโอ้ยแม่จะเป็นฮักกูคักนะสู ฮ้องเพลงให้กูฟังพร้อม เว้ยเนาะ จะมากอดเนี่ยก็ดอกกอเดียวเนี่ยมันเนี่ย โอ้ มันหนหวยแล้วนี่มันหนหวย <laughs> เป็นยังไงทีนี้ คือร้องไห้อ๋อ ถ้ายานร้องไห้ยานจะเป็นคนดีเหรอ ยานเป็นคนดีเนาะยานร้องไห้เนาะ ไปในคนอื่นร้องไห้ได้ไหมไม่ได้ อีเหลี่ยมก็เหมือนกัน ถ้าตัวเองร้องไห้แบบว่า ฉัน ยังไงก็ต้องสู้นะคะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย ความทุกข์ยากลำบากเข้ามาเลยฉันสู้ค่ะ ก็ไห้อยู่ได้ล่ะ ก็ร้องไห้อยู่นะ แต่คนอื่นร้องไห้เป็นไง ถ้าคนอื่นร้องไห้เอาเร็ว คือเป็นแรงสั้นเหรอครับพี่น้อง ช่วงเกิดคดีอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงบัดนี้ เขาไห้ แม่นางเอกกกอกและดาวอังคารก็ร้องไห้ ดีใจมากเลยค่ะมีคนส่งของมาให้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครค่ะ แต่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เกิดมาไม่เคยได้ตู้กับข้าวมาก่อนเลยค่ะ ได้โซฟาด้วยค่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณเสื้อผ้าดีๆนะคะ จริงๆแล้วก็ ไม่อยากจะได้อะไรมากมายแล้วค่ะ อยากจะให้เอาไปให้ คืออยากจะเอาไปให้ฝั่งนู้นบ้างนะคะเอาไปให้อีเหลี่ยมบ้าง เมาซ้ำนี่บาทนี่ครับพี่น้องเอ๋ย มึงแซ่กูติ ฮะมึงอย่ามาแซ่กูกูมีเงินซื้อเอง มึงบ่ต้องมาให้กูเลย กูมีเงินซื้อเอง แม่นางเอกกกอกและดาวอังคารปรารถนาดีให้กับอีเหลี่ยม <laughs> โพดโพดเนาะมึงนี่เนาะให้แล้วก็ให้ขอเงินเนาะมึงนี่เนาะ จังแมน กูมีเงินซื้อเองตู้กับข้าวมึงบ่ต้องนั่นเลยกูมีโซฟานี่กูสิไปซื้อโซฟาอยู่นี่ เครียดหลาย ให้บักไหลพาไปซื้อโซฟานั่นล่ะ เขาได้โซฟาสีเขียว เขาได้โซฟาสีเขียวแม่สู โอ้ย โซฟาอยู่เฮือนก็สีเขียวบัดนี้ <laughs> บัดนี้ อะไรเนี่ย โอ้ย แต่มันตำตาตำใจกูคักนะ สูนี่บ่ได้ซื้อจักบาทกูพี่ ฮัลโหล อะไร มึงว่างบ่ มึงว่างบ่ เอาไปหยัง กูอยากได้โซฟาอันแพงๆ แหม กูจะซื้อเลย บัก 4-5 หมื่นเลย โซฟาแม่มันยังคือแพงแท้วะ ฮะ ซื้อเก้าอี้ก็พอ บ่ บ่ กูเห็นเขาเอาอันโซฟามาพ่นของเขาอันบักสีเขียวน่ะ มันตำตากูน่ะ เออ โซฟาเขียวหางแหบน่ะ กูบ่มัก ไป ไป มึงสตาร์ทรถ มึงอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ไปสกลนคร กูสิซื้อเลย โซฟา 4-5 หมื่นนี่เลย มึงอาบน้ำเร็วๆ เออ เดี๋ยวกูเลี้ยง เมื่อ เออ เด้อ เออ กูเติมน้ำมันให้ 500 เบียร์ป๋องหนึ่ง โอเค บักห่านี่ก็สิแตกตายเบียร์ โอ้ จะแม่น กูก็บ่ได้อยากกินปานนั้นดอก คันมีคนเลี้ยงกูก็กิน <laughs> เอ้า คือเขาร้องไห้ เขาร้องไห้ เขาร้องไห้ เขาดีใจ เออ ครั้งหนึ่งในชีวิตมีโซฟา มีคนเอาโซฟามาให้ อีอันหนึ่ง อีอันหนึ่งก็สิตายบัดนี้ อีอันหนึ่งสิตายบัดนี้ พาให้บักไหลพาไปซื้อโซฟา อัน ไปตลาดบายพาส ตลาดบายพาสเนี่ย ใครมาสกลก็จะมีตลาดบายพาสเนาะ ซ้ายมือเป็นตลาดบายพาส ขวามือจะเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ร้านเฟอร์นิเจอร์เปิดใหม่ เอ้ย ไปเห็นกับตำตัด โอ้ย โอ้ย อันนี้แหละ เออ โซฟาหวายนี่แหละ หวายเทียมเนี่ยกูมัก นี่แหละ บัก 4-5 หมื่นนี่ โอ้ย ถืกตับกูคักบัดนี้ เออ เห็นบ่ล่ะ อันโซฟาเขียวๆ นั่นน่ะ ใส่บ่โดนดอกมันก็ขาด กูนี่โซฟาหวาย เป็นได กูสินอน กูสิเกือกอยู่ในห้อง กูสิบ่ไปไสเลยเบิดเดือนนี่ กูสินั่งเกือกโซฟา 4-5 หมื่นกูนี่ แกว่า แกว่า มึงว่าเป็นได เออ ก็แก้วหั่นละ เอา มึงคือบ่ดีใจ ฮะ ไหล กูมาซื้อโซฟา มึงก็บ่ดีใจนำกู เอา ให้กูแล่นอ้อมบ้านติสู มันบ่แม่นของกู เอา ฮะ มึงคือบ่ยิ้ม มึงคือบ่อันนั้นแหน่ กูมาซื้อโซฟา 4-5 หมื่น มึงอิจฉากูติ เอา มันบ่แม่นของกูแหม มันบ่แม่นของกู โซฟามันบ่แม่นของกู สิให้กูไห้ติบัดนี้ กูบ่ได้ไห้ ให้กูดีใจเฮ็ดหยัง เอ้า กูสิเติบหนึ่งอยู่ในสมองมันน่ะ เอา กูอิจฉามึงติ กูบ่ได้อิจฉาแหม เอา กูบ่ดีใจกับมึงก็บ่ได้ติ สิให้กูดังไห้ติ โอ้ย ดีใจหลายเด้ โอ้ย อีเหลี่ยมมึงได้โซฟา ให้กูเฮ็ดจังซี่ติ ฮะ มึงก็สิบอกว่า โอ๊ย มึงอยากได้คือกูแม่นบ่ มึงจั่งไห้ เอ้า โอ้ ได้โซฟา ได้โซฟาใหม่ เพราะว่าไปเห็นอันแม่นางเอกกกอกได้โซฟาสีเขียวบัดนี้ เออ <laughs> โอ้ย กูก็ขี้คร้านขับรถอะไรเว้ย ไปไสมันบ่ได้ มึงก็เติมน้ำมันให้กูก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าไปเบิดมื้อเบิดเว็นแหม มึงต้องจ้างกูดิ เออ มึงต้องจ้างกูแหม น้ำมันเครื่องกูดิ ผ้าเบรกกูดิ ค่าเสียเวลากูดิ กูสิได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กูสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ของก็กูก็บ่ได้ขาย ล้อรถกูก็เหี่ยน ทะเบียนก็สิเบิดบัดนี้ พรบก็บ่ทันได้ต่ออยู่ แล้วก็สิพาเติม กูเติมน้ำมันให้มึง ก็แม่นอยู่หั่นล่ะ รถแม่มันยังบ่เติมน้ำมัน มึงสิเติมน้ำต้มติ แล้วมึงมีปัญหาหยัง บ่แม่นแหม แบบว่า คือแบบ มึงต้องจ้างกูแหม เออ เขาจ้างกูไปสกลนครนี่ 600-700 แหม เออ กูยังบ่อยากไปเลย มึงสิมาเบียร์ป๋องหนึ่ง มึงบ้าบ่ บ่แม่น บ่แม่น กูบ่อยากกินเบียร์ปานนั้น คือกูก็ขัดบ่ได้ไง รถกูขับบ่ได้ ฮู้ ใส่ยากเนาะมึงเนาะ มันบ่แม่น <laughs> เออ กูว่า โอเค กูขอเวลาเดือนหนึ่ง ไปหยัง กูสิไปดาวน์รถ กูสิไปดาวน์รถ กูต้องหัดขับรถแล้ว โอ้ย มึงควรสิคิดแต่เหิงแล้ว <laughs> มึงควรสิคิดแต่เหิงแล้ว โอ้ มื้อดีคืนดีพี่น้องเอ้ย บักไหลก็อยู่นาเนาะสู บักไหลก็อยู่นาบัดนี้ ฮัลโหล เออ อยู่ไสนี่ ก็อยู่นาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะ อัน ฮะ พากูเอาแก๊สไปเติมเนี่ยไป ไปเติมแก๊สบ่ เออ โอเค บอกว่าให้ไปเติมแก๊ส ก็ไปเติมแก๊ส ไปเติมแก๊สบัดเนี่ย ถ้าไปเติมแก๊สเนี่ย มึงสิให้กูแบบใส่เนคไทไปติ ไปเติมแก๊สซื่อๆ อยู่สกลนั่น มึงจะให้กูแบบ โอ้ย รีดเสื้อชงเสื้อเชิ้ต อาบน้ำแต่งตัว พระปาสิไปขึ้นห้างติ ไปเติมแก๊ส เติมแก๊สแล้วก็มา แสนแหลนบาดนี่ครับพี่น้องเอ้ย กูกับยูนิฟอร์มแบบว่า ไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวครับผม กู นี่ เออ ไปแล้วบัดนี้ ไปเติมแก๊สเสร็จแล้วไปทำไงต่อ ไป เฮาไปเบิ่งรถปะ เอา เบิ่งรถสภาพนี่นะ ให้กูไปเบิ่งรถสภาพนี่ โอ้ย เอาเมื่อนั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ยอาตมาก็ใส่เกือบรองเท้าแตะมันคนละสีบาดนี้ย่างเข้าไปโอ้ย มันก็เฮ็ดกูคักกูแน่เนาะ ไปบัดนี้อยู่โซ่รูมสกลนครนะดาวอังคารอยู่ในนิทานเรื่องนี้ อะสิเอาตรงนั้นละสิเอาตรงนี้ เอาแล้วแต่มึงอยากได้มึงเลือกเอาเลยมึง มึงอยากเลือกมึงเลือกเอาเลยมึงเลือกเอาเลยมึงจะเอา มึงสิเอารถบัสหรือบนรถเมล์รถตู้มึงเอาเลย กูจะได้สี่ประตู กูจะได้สี่ประตูเลย กูนี่มันหันแน่กูนี่บอกเลย อีตอก็แคบแม่นบ่มึงก็แคบแม่นบ่ บักอันนั้นก็แคบคือกัน นั่นละกูนี่มันต้องสี่ประตูพุ่น มึงอยากได้หลายประตูปานนั้นมึงก็ไปสู่รถบัสซะ มีแต่หน้าต่างเอาบ่ให้ไหนมาเนี่ย ทีนี้เขาไปถ่ายรูปบัดนี้ เขาไปถ่ายรูปเพิ่น เขาไปถ่ายรูปเพิ่นเครียดหลายบัดนี้ โอ้ยเนาะ มันเป็นหยังล่ะบัดนี้ ก็บอกแล้ว เจ้าของน่ะเป็นคนดัง คัน ถ้ามึงไม่อยากให้เขาถ่ายนะเหลี่ยม มึงก็เอาวอร์มมาใส่หัวแล้วก็ใส่แว่นตาดำ อย่าให้เขาเห็นหน้า ปิดหน้าซะ เขาต้องถ่ายอยู่แล้วถ่ายลูกค้ามาดูนั่นน่ะเครียดบัดนี้ไม่ถ่ายรูปดิฉันจะไม่ได้ก็ไม่ได้อนุญาตไม่ได้อนุญาตโว้ย กูขีนหูกับคำบ่ได้อนุญาตบ่ได้อนุญาตนี่ วันนี้ขึ้นนี่ดิฉันก็ เป็นคือฉันเสียหายครับฉันเป็นบุคคลสาธารณะเอา ไม่ได้อนุญาตแต่บอกว่าเป็นบุคคลสาธารณะ เอาว่าไป เป็นบุคคลสาธารณะแสดงว่าคนสามารถไปถ่ายเซลฟี่คุยพูดคุยอะไรได้ถ่ายได้ มันเสียหายตรงไหนเขาถ่ายวิดีโอซื่อๆบ่ได้เสียหาย ให้เขาบัดนี้ เขาจะเอากระเช้ากระเชิญมาให้เอาไม่ได้ สั่งนี่ถ่ายกูไม่สู้เอา สรุปแล้วคือรถยนต์ก็เหมือนกัน รถยนต์นี่4 ล้อคือกัน5 ล้ออะไรคือกัน โชว์รูมกับโตโยต้าคือกันบัดนี้ พูดไหมโซมุกดาหารดีดีไปบ่มึงไปบ่ไหลมึงไปบ่ คันกูบ่พาไปมึงสิย่างไปติ ไป จึงรู้ว่าอ๋อ อยากได้สี่ประตูมาเพื่อเอามาข่มเพื่อเอามาข่มน้องๆอยู่ในนิทานเรื่องนี้เป็นไงล่ะบักหลายบักหลายกูน่ะสี่ประตูได้เว้ยเฮ้ยเอาแล้วแต่แล้ว มันความต้องการของไผของมันตัวเนาะ แต่กูอยากได้หลายประตูกูก็ซื้อรถเก๋งมันเลย ถือเครื่องละ 4-5 หมื่นนึงเนาะ มึงสิซื้อมาซ่อมหรือสิซื้อมาสุกล่ะ กูบ่ได้อยากได้กูอยากได้รถกระบะมาขนของ มันคนละอย่าง กูสิซื้อฟอร์จูเนอร์มาขนแกบอยู่ติมันขนได้อยู่บ่ล่ะมันความต้องการมันคนละอย่าง แค่นี้ก็เอามา แค่นี้ก็เอามาล้อเลียนว้ายกูนี่ฮะสี่ประตู มึงสิตายตับแตกเดี๋ยวพอพระเอกกกอกพุ่นเขาออกรถตู้ว่าขี่ได้ตั้งหลายเบาะมันนี่ มึงไปแข่งที่ละเบาะรถตู้เขานั่น รถดิฉันนะคะข้างหน้านั่งสองค่ะข้างหลังนั่งสามนะคะพ้นรถพอพระเอกมันนั่งได้เป็น10พุ่น มึงจะมาอ้าว กูแพ้เขาเลยสู่ ขนาดเบาะกูก็แพ้เขา ตายแล้วประตูเขาใหญ่กว่าเด้ก็สิบอกว่า ทำอะไรก็มีแต่จะเอาชนะ เออ <laughs> โอ้ชีวิตปวดสมอง ปวดสมองน้ำข้นแบบว่าคือ ปวดสมองกับคนที่ ไม่รู้ตรรกะมันคืออะไร คือต้องการเอาชนะคือเอาแต่ใจ ไม่รู้ วันนี้คืนนี้ แพมเพิร์ดแพมเพิร์ด อันช่วงล่างเขาบอดีเด้ แพมเพิร์ดจากไปบอ ฮะคือช่วงล่างเขาเนี่ยมันบ่โอเคแหม แต่เธออยากไปเธอก็ไปเลยเด้อ เงินก็อยู่หันละเงินน่ะกุญแจก็อยู่หันแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละ เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แค่อยากไปผ่อนคลายก็ไปเด้อเฮาบ่ว่าดอก เออ นั่นแหละ